โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย ตอนนี้บาวโบเองอยู่ที่ห้างไอคอนสยามทุกท่าน โอ้โหชาวต่างชาติหลายแห่งอีหลี บอกเลยว่าพี่น้องเอ๋ย ห้างไอคอนสยามแทบแตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือวัฒนธรรมไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเอามาโชว์อวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้เห็นมโนรา โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะยอมรับว่าเมืองไทยนี่สุดยอดเลยนะพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวกะลังไหลนะเขามาเที่ยวเมืองไทยแบบ บอกเลยว่ามื้อนี้ห้างไอคอนสยามแทบแตกเลยพี่น้องเอ๋ย มุมนี้ก็หลาย นักท่องเที่ยวมันจะมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นพี่น้องเอ้ยกลุ่มทัวร์นี่มุมนี้พี่น้องเอ้ยมุมนี้ บอกกันเลยว่าเป็นไฮไลท์เลยกับว่าอะไร โอ้โหศิลปะลวดลายของวัฒนธรรมแบบไทยๆพี่น้อง ความเป็นไทยที่ต่างชาติไม่สามารถหลอกเลียนแบบใดพี่น้องเอ๋ย คือจะบอกเลยเลยว่าผสมผสานนะฮะผสมผสาน วัฒนธรรม หลายมุมเนาะพี่น้องเนาะหลายภาคของประเทศไทยมาไว้ที่นี่นี่เลย เมนูเปิดพิสดาร เนื้อจระเข้ โอ้ เลลิเชียด อาหารไทยครับอาหารไทยก็เป็นที่น่าสนใจได้พี่น้อง มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะต่างชาติที่ ที่เพิ่นมักมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะอาหารอาหารไทยวัฒนธรรมไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไหนเต็มอ่ะข้างใน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำ ส้มตำไทย โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้เศรษฐกิจบอกเลยว่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะขายดีขายดี นี่เลยครับช้างครับช้างศึก จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะเสานะฮะเสาเพิ่นจะ มีศิลปะลวดลายนะฮะของของความเป็นไทยนะจะแสดงไว้นะจะ บอกเราเป็นรูปภาพได้พี่น้องเอ๋ยนะเป็นรูปภาพบนเสาที่สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นะฮะทัวร์ต่างชาติ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เป็น วัดนะครับ ต่างชาติก็จะเยอะ นี่เลยพี่น้องตามที่บาโบเลเกินเนาะเสานะจะเป็นลวดลาย นี่เลยครับพี่น้องครับ รูปภาพนะครับบนเสา บอกเล่าเรื่องราว นี่คือในห้างนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห องค์พญานาค อันนี้ก็จะเป็น ทางภาคอีสานนะครับ นี่ฝรั่งรักความสะอาด ทิ้งขยะลงถังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะหนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งเสน่ห์ของเมืองไทยที่ อ่า รณรงค์เนาะพี่น้องเนาะให้ ให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่า ประเทศไทยสะอาด เพิ่นก็เฮ็ดตามเนาะมาฟังนี่มาฟังนี่โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ทางเหนือนะครับ มีแต่ต่างชาติเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะคนไทยก็ถือว่าเห็นได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ อีกหนึ่งอย่างที่บาวโบชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ บนพื้นก็สะอาดสะอาดเด้เพราะว่า ทั้งที่มีผู้คนอย่างหลายแต่ว่าเพิ่นจะเน้นในเรื่องความสะอาด โอ้ฝั่งนี้ สวยงามครับ
It's crap, crap.
อันนี้จะเป็นโรตี นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะเสน่ห์ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจุดใดนะครับแลนด์มาร์คใดก็ถือว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจ อย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจแทนคนไทยพี่น้องเอ๋ย โอ้โหหลายพี่น้องหลายคักหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทย บอกเลยว่าบาโบเองเห็นแล้วโอ้ขนลุกเลยพี่น้องเอ๋ยนะน่าชื่นชมเมืองไทยนะครับ น่าชื่นชมประเทศไทยนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละคือเสน่ห์ที่ ประเทศอื่นไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทย โอ้โห สุดยอดพี่น้องเลยนะ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ที่ว่าจะให้พี่น้องได้เห็นความอลังการนะฮะ ความมีเสน่ห์ของประเทศไทยนะฮะนำเสนอในเรื่องราวที่ตื่นตาตื่นใจนะประเทศไทยก็สุดยอดในการท่องเที่ยวถ้าผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปของบาโบถ้ามักอย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบ สนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจหลายชื่นใจหลาย บอกเลยว่าเต็มห้างเลยพี่น้องเต็มห้างเลยห้างแทบแตก สวยงามหลายสวยงามอีหลี อลังการเนาะอลังการ ฝั่งนี้คือชุดไทยสวยงาม